สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้งสามลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องของปอตอเรสนะครับ แนวรับของ บี อาร์ เอล ที่กำลังมีข่าวร้อนแรง ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยให้ความสนใจแนวรับรายนี้อยู่นะครับในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมายืนยันนะครับว่าเขาเนี่ย ยังไม่ได้รับข้อเสนอจากทีมอื่นเลยนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักก็ตามแต่เจ้าตัวเนี่ยยังแฮปปี้นะครับแล้วก็ยังจดจ่อกับการอยู่กับ บี อาร์ เอล ต่อไปนะครับ คือมันไม่ได้แบบมีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วก็ข้อเสนอเดียวที่ยื่นเข้ามาเนี่ยก็คือมาจาก บี อาร์ เอล นะครับเพราะฉะนั้น เขายังใจเย็นนะครับแล้วก็เจ้าตัวได้มีการพูดอีกนะว่าเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบทุกปีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติกับตัวเขานะครับ อ่ะนี่ก็คือสิ่งที่เจ้าตัวออกมาคอนเฟิร์มนะครับว่า ยังไม่ได้มีการเจรจากันอย่างที่สื่ออังกฤษหรือว่าหลายๆสื่อเนี่ย มีการเล่นข่าวออกมาครับว่าแมนยูเริ่มมีการติดต่อแล้วเริ่มมีการเข้าพูดคุยแล้วหรือว่า ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปแล้วนะครับก็ ประมาณนี้นะฮะนี่คือเรื่องแรก ส่วนเรื่องต่อมาครับเราโยงมาที่เรื่องของการไปของราล์ฟ รังนิกกันดีกว่านะครับ ราล์ฟ รังนิกเนี่ยนะฮะก็มีการคอนเฟิร์มนะครับจากคลิปเมื่อเช้าเนี่ยผมก็มีการพูดถึงไปแล้วนะครับว่า ทางสโมสรได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ย จะไม่ได้เป็นที่ปรึกษากับทีมต่อไปนะครับตามสัญญาที่เคยพูดคุยกันเอาไว้นะก็คือแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยหรือว่าข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเพิ่งเกิดขึ้นหรือว่าเพิ่งมามีการพูดคุยกันนะจริงๆเนี่ยมันมีการพูดคุยกันมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยน่าจะมีการพูดคุยแบบจริงจังหลังจากจบเกมนัดสุดท้ายที่แมนยูเจอกับคริสตัลพาเลซนั่นแหละนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันแบบ เป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็คือตกลงกันว่าจะเอาอย่างไรอะไรอย่างไรนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือแมนยูแล้วก็ราล์ฟ รังนิกเนี่ยมีความคิดเห็นเดียวกันก็คือแบบว่าแมนยูเนี่ยกลัวว่าราล์ฟ รังนิกไปรับงานคุมทีมชาติออสเตรียเนี่ย จะไม่มีเวลามากพอในการมาช่วยสโมสรแมนยูนะครับทางราล์ฟ รังนิกเองก็อาจจะมองเห็นแบบว่าเอองั้นก็แยกทางทั้งสองฝ่ายจะดีที่สุดนะครับก็ไม่ได้แบบเป็นการที่ ทางสโมสรมีการไล่นะ แต่ว่าตกลงทั้งสองฝ่ายว่าแยกทางกันนะครับก็จบกันได้แบบด้วยดีนั่นแหละนะซึ่งก็เป็นเหตุผลที่เข้าใจกันได้นะครับเรื่องของการทำงานที่จะต้องโฟกัส งานใดงานหนึ่งถึงแม้ว่าการคุมทีมชาติอาจจะมีเวลาโยกมาให้งานสโมสรอยู่ก็ตามแต่ทางสโมสรมองว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเวลามันไม่มากพออะไรประมาณนั้นนะครับก็เลย หาข้อตกลงเป็นกลางแบบนี้นะครับก็เลยได้คำตอบก็คือแยกทางกันนะครับ ส่วนเรื่องของการแต่งตั้งราล์ฟ รังนิกเนี่ยนะฮะทางสโมสรเนี่ยมองว่าการแต่งตั้งราล์ฟ รังนิกเนี่ยไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะครับ ไม่ใช่การตัดสินใจที่เลวร้ายนะเพราะว่าการตัดสินใจดึงราล์ฟ รังนิกเข้ามาเป็นกุนซือชั่วคราวเนี่ยมันทำให้พวกเขาเนี่ยมีเวลาวิเคราะห์เกี่ยวกับกุนซือถาวรคนใหม่นะครับถึงแม้ว่าการดึงราล์ฟ รังนิกเข้ามาจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆแล้วก็ไม่สามารถพาทีม คว้าโควต้า ยู ซี แอล ได้ก็ตามนะครับแต่มันก็มีเวลาในการวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับกุนซือรายใหม่ซึ่งราล์ฟ รังนิกเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกเอริกเทนฮากด้วยนะครับ ขณะที่สถานการณ์ของไมค์ฟินแลนด์เนี่ยก็ตอนนี้มีรายงานกันออกมานะครับว่า ไมค์ฟินแลนด์กำลังเจรจาขอแยกทางกับทางสโมสรนะครับซึ่งคริสอาร์มาร์แล้วก็อีวานชาร์ปเนี่ยก็ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่มาพร้อมกับราล์ฟ รังนิกนั่นแหละนะครับ ส่วนเรื่องของการช่วยงานเอริกเทนฮากเนี่ยว่ากันว่าคือราล์ฟ รังนิกเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเทนฮากมาเป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่มีการประกาศนะฮะก็ได้มีการนำโปรไฟล์นักเตะแต่ละคนรายละเอียดที่เขาเนี่ยจดเอาไว้เนี่ยก็มอบให้ทางเอริกเทนฮากมีการเสนอแนะต่างๆนะครับให้กับเทนฮากเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งในยุคของราล์ฟ รังนิกเนี่ยนะฮะสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกเจอเป็นอันดับต้นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ ย่ำแย่ที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในยุคของราล์ฟ รังนิกที่เขาต้องเจอเนี่ยก็คือ บรรยากาศในห้องแต่งตัวที่แย่แบบทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็มีการพูดคุยเป็นเรื่องแบบ มันไม่ดีกันเกิดขึ้นนะครับนะภาษาในการพูดคุยนะครับในการสนทนากันเนี่ยมันแตกแยกกันนะครับแล้วก็สิ่งนี้เราก็น่าจะได้ทราบกันดีว่า สื่ออังกฤษหลายๆสื่อก่อนหน้านั้นก็มีการเล่นข่าวแบบเนี้ยออกมาแบบเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการ confirm เท่านั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่แย่แล้วก็สิ่งที่ราล์ฟ รังนิกเนี่ยต้องเจอเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับตั้งแต่เขารับงานมานะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ นักเตะบางคนน่ะนะครับนักเตะบางคนเราน่าจะได้ยินข่าวมาเป็นอย่างดีแหละว่านักเตะบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องของกลยุทธ์นะครับการทำทีมการฝึกซ้อมของราล์ฟ รังนิกเนี่ยคือมันสร้างความสับสนให้กับเหล่านักเตะภายในทีมนะครับ แล้วก็วิธีการฝึกซ้อมของคริสอาร์มาร์ผู้ช่วยของราล์ฟ รังนิกเนี่ยมันก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มาก่อนหน้านั้นซึ่ง มันก็มีส่วนที่ทำให้ การทำหน้าที่ของราล์ฟ รังนิกเนี่ยมันไม่คล่องด้วยนักเตะก็ไม่เข้าใจนักเตะก็สับสนวุ่นวายไปหมดเกี่ยวกับวิธีการทำงานนะครับ มันก็เลยดูทุกอย่างแย่ไปหมดนะครับในช่วงหลังเนี่ยเห็นได้เลยครับว่าเรื่องของวิธีการเล่นเรื่องของระบบระเบียบทีมเนี่ยนะครับมันมั่วไปหมดเลยนะครับมันแบบเละเทะไปหมดเลยฮะเจอทีมไหนเนี่ยก็ดูได้เลยครับว่าแมนยูไม่มีส่งต้องพูดอย่างนี้นะครับ ขณะที่มีการชี้แจงไปในเรื่องของการทำงานของจอห์นเมอร์เทอร์นะครับ สื่ออังกฤษเนี่ยมีการชี้แจงไปว่าการทำงานของจอห์นเมอร์เทอร์แล้วก็ริชาร์ดอาร์โนลเนี่ยจะแตกต่างจากแมตต์จัดแล้วก็เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับ คือทั้งคู่ก็คือแมตต์จัดกับเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยส่วนใหญ่จะทำงานอยู่ที่ลอนดอนนะครับสำนักงานแมนเชสเตอร์ที่ลอนดอนนะครับแต่จอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยจะประจำอยู่ที่คาร์ริงตันเป็นหลักนะครับซึ่งมันใกล้ชิดกับทีมงานทุกคนใกล้ชิดกับ ผู้จัดการทีมใกล้ชิดกับนักเตะนะครับเวลาแบบ จะปรึกษากันเนี่ยก็เดินเข้ามาหาได้เลยที่ห้องทำงานที่คาร์ริงตันเลยซึ่งเรื่องนี้มันก็จะทำให้สโมสรเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่ริชาร์ดอาร์โนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลสักเท่าไหร่แต่ เขาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลนะครับเขาก็อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์นี่แหละนะครับไม่ได้แบบว่าเหมือนเอ็ดวูดเวิร์ดที่ประจำอยู่ที่ลอนดอนเวลาติดต่อกันเวลาจะไปหาเนี่ยก็ต้องเสียเวลาสักเล็กน้อยแหละในการเดินทางไปหานะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการทำงานในยุคใหม่ของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับนะอะไรหลายอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ขณะที่เป้าหมายที่ชัดเจน ที่แมนยูคัดสรรมานะครับสมมติว่ามีร้อยกว่าชื่อนะครับสมมติว่ามีร้อยกว่าชื่อนะแต่ว่าตอนนี้มีการตัดออกมาเหลือประมาณสักไม่เกินห้ารายนะครับ รายหลักๆที่เข้าเป้าเข้าตาเอริกเทนฮากแล้วก็ทีมงานแมนยูที่สุดเนี่ยก็คือจูเลียนทิมเบอร์แหละที่เราพูดถึงกันมาทุกวันนะครับแล้วก็ลิซานโดรมาร์ติเนสนะครับที่เป็นเด็กเก่าของเทนฮากนะครับแอนโทนีก็อยู่ในเป้าหมายเมทายเดลิกนะครับเฟงกี้เดยองแล้วก็เปาโตเรสนี่แหละที่ เป็นรายชื่อคนสำคัญที่เทนฮากต้องการนะครับจากแบบหลายรายชื่อที่มีการเคาะกันออกมานะครับ โอเคนี่คือข้อมูลที่สื่ออังกฤษหลายสื่อเนี่ยมีการเคาะข้อมูลกันออกมานะครับเรื่องของการแยกทางของราล์ฟ รังนิกแล้วก็การทำงานของ จอห์นเมอร์เทอร์แล้วก็ริชาร์ดอาร์โนรวมถึงเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดในเวลานี้นะครับขณะที่เรื่องราวต่อมาครับก็คือเจ้าหนูเจมส์การ์เนอร์ครับก็ร่วมแสดงความยินดีกับเด็กคนนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากที่มีส่วนช่วยให้ Nottingham Forest เนี่ยเลื่อนขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่งเจมส์การ์เนอร์ในเกมวันนี้ครับก็จัดไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับแล้วก็จบเกมเนี่ยนะฮะ Nottingham Forest ก็สามารถคว้าโควต้าไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นะครับแล้วก็ผลงานของเจมส์การ์เนอร์ทั้งซีซั่นเนี่ยก็ perfect อยู่แล้วนะครับยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยมันก็มีการตั้งคำถามกันว่า ทางเอริกเทนฮากเนี่ยจะได้มีการเลือกใช้แบบเป็นจริงเป็นจังหรือเปล่านะครับในช่วงซีซั่นหน้าจะมีการลองใช้ไหมในช่วงพรีซีซั่นแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับคือพรีซีซั่นเนี่ย ข่าวออกมาเนี่ยก็คือเทนฮากเนี่ยได้มีการเรียกเจมส์การ์เนอร์กลับมาก่อนนะครับถ้าเกิดมาลองใช้แล้วมันยังไม่ work ก็จะปล่อยตัวไปยืมตัวกับทาง Nottingham Forest อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมัน work ถึงขั้นที่ สามารถดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้นะครับก็พร้อมใช้งานทันทีพร้อมให้โอกาสทันทีนะครับก็รอการตัดสินใจกันนะครับแต่ดูทรงเนี่ยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าจะถูกใจเทนฮากหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ขณะที่เรื่องราวของดาวินนูนเยสเนี่ยนะครับก็มีรายงานออกมาที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับตามรายงานล่าสุดจาก เอ็ม เอ็น นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยมีการใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางเบนฟิก้าในการซื้อตัวดาวินนูนเยสศูนย์หน้าชาวอุรุกวัยของเบนฟิก้ารายนี้นะครับซึ่งคาดกันว่าค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณห้าสิบล้านปอนด์นะครับ แล้วก็เวลานี้แมนยูได้มีการเจรจาสัญญาต่างๆกับนักเตะแล้วนะครับแถมทั้งเรื่องของทิศทางดีลเนี่ยก็อยู่ในทิศทางที่ดีด้วยนะครับซึ่งนอกจากนี้แมนยูก็ไม่ใช่ทีมเดียวนะครับที่เริ่มมีการเจรจานะยังมีแอตมาดริดที่มีโอกาสได้ตัวดาวินนูนเยสเช่นเดียวกันนะครับก็มีการติดต่อมีการแบบเข้าพูดคุย เบื้องต้นไปแล้วบ้างสำหรับแอตมาดริดนะครับเพราะฉะนั้น แมนยูก็จะช้าไม่ได้นะครับ โอเคก็รอติดตามมาดูนะครับเรื่องของดาวินนูนเยสแล้วก็อีกหลายข่าวที่มีการเล่นกันออกมาครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ